คดีของจอห์นนี่เดปป์แล้วก็แอมเบอร์เฮิร์ดนะ โด่งดังในเรื่องของคดีความรุนแรงในครอบครัวนะคะ กรณีที่แอมเบอร์เฮิร์ดเนี่ยได้ไปเขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์ The Washington Post ในปี 2018 ทำให้แอมเบอร์เฮิร์ดได้กลายเป็นบุคคลสาธารณะที่เป็นตัวแทนของคนที่ถูกทำร้ายในครอบครัว เดปก็ให้การมาว่าบทความดังกล่าวนี้ทำให้ชีวิตในการแสดงของเขาพังทลายลงไป แล้วก็ยืนยันว่าเขาเองที่เป็นเหยื่อผู้เสียหายในความรุนแรงนี้ ส่วนฝั่งของเฮิร์ตก็แน่นอนค่ะ ยืนกรานว่าคนที่ถูกทำร้ายคือหล่อนเอง ดังนั้นการพิจารณาคดีนี้มันกินเวลานานมากเลยนะคะ แล้วก็ไปตามดูกันได้ เดี๋ยววันนี้ครูส้มจะพาพวกเรานะคะ มาอ่านหนังสือพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ชื่อ Independent Johnny Depp Trial Petition to remove Amber Heard from Aquaman sequel nears 3 million signatures มีการล่ารายชื่อเพื่อที่จะเอา Amber Heard เนี่ยออกจากการแสดงภาคต่อหนังเรื่อง Aquaman เกือบจะ 3 ล้านลายเซ็นแล้ว The petition to remove Amber Heard from Aquaman 2 is nearing its goals of 3 million signatures as the defamation trial brought by Johnny Depp continued. การล่าลายเซ็นที่จะเอา Amber Heard ออกจากบทแสดง Aquaman 2 ก็ใกล้ๆจะถึงเป้าแล้วนะคะ nearing its goal เป้าที่ว่าก็คือ 3 ล้านลายเซ็นนะคะ ซึ่งคดีทำลายชื่อเสียงที่ฟ้องโดยจอห์นนี่เดปนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไป ตรงนี้เนี่ยจอห์นนี่เดปฟ้องคืนนะคะ จากที่เคยถูกทำลายชื่อเสียงแบบป่นปี้มาก ซึ่งตอนนี้จอห์นนี่เดปกลับมาค่ะ ปีนี้ฟ้องคืนเป็นเงิน 50 ล้านดอลลาร์นะคะ The DC sequel in which Heard stars as Aquaman's Jason Momoa love interest Mera concluded shooting earlier this year, with director James Wan confirming the film was wrapped up in January. The DC sequel ก็คือภาคต่อเนี่ยของ Aquaman อันที่2เนี่ยที่คุณเฮิร์ตเนี่ยนะคะ ได้รับบทเป็นอะไร เป็นคู่จิ้นของ Aquaman เป็นคู่จิ้นของคุณเจสันนี้ ก็ได้ concluding shooting ก็คือได้ทำให้เสร็จจบสิ้นสรุปการถ่ายหนังในช่วงต้นปีนี้ with director James Wan ก็มี director หนังชื่อ James Wan นั้น confirm ว่าหนังได้เสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วใน January หรือว่าเดือนมกราคมนี้แหละนะคะ Aquaman 2 เนี่ยก็มีplan ที่จะเปิดตัวในเดือนมีนาคม 2023 On Monday, 2nd May, and at the time of writing, the change .org petition had surpassed 2.9 million signatures. ในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี้ยในช่วงที่หนังสือพิมพ์กำลังเขียนอยู่นี้นะคะ เว็บไซต์ change.org การล่ารายชื่อครั้งนี้ก็ได้เกิน 2.9 ล้านรายชื่อแล้ว It was set up by fans who claimed that Heard has systematically crusaded to ruin Depp in Hollywood since the couple divorced in 2016. It was set up by fans who claimed ก็คือแฟนเนี่ยก็ได้อ้างว่าคุณเฮิร์ตเนี่ยได้โจมตีอาชีพของจอห์นนี่เดปที่อยู่ในฮอลลีวูดตั้งแต่เลิกกันมาตั้งแต่ 2016 Once it hits 3 million supporters, it will become one of the top petitions on change.org. ถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะ ลายเซ็นมันครบ 3 ล้านแล้ว เคสนี้จะกลายมาเป็นหนึ่งในลายเซ็นที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Change.org. Meanwhile, several other petitions related to the actor have received new and renewed interest since Depp claimed he is a victim of intimate partner violence and abuse in his explosive 3-day testimony at the Virginia Fairfax Courthouse, where the defamation trial is underway. อันนี้ประโยคเดียวนะคะ ตัวเอกอะสู้ๆ ในขณะที่การล่ารายชื่อในหลาย ๆ เคสในหลาย ๆ โพสต์ที่ทำขึ้นมาเกี่ยวกับจอห์นนี่เดปก็ได้รับความสนใจขึ้นมา ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจอห์นนี่เดปถูกโลกประณามว่าเป็นคนทุบตีภรรยา แต่ครั้งนี้มีเรื่องราวการล่าลายเซ็นใหม่เพื่อปกป้องจอห์นนี่เดปก็ได้รับความสนใจจากคนทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งในแง่ที่ต่างออกไป เพราะว่าจอห์นนี่เดปก็ได้อ้างว่าตัวเองนั่นแหละเป็นเหยื่อเองของการถูกทำร้ายร่างกายในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งเดปก็ได้พูดออกมาใน Explosive 3 Days Testimony ก็คือการพิสูจน์ตัวเอง การเล่าเรื่องราวให้กับศาลได้ฟัง Explosive ก็คือมันระเบิดออกมาไม่ได้เก็บไว้อีกต่อไปแล้วนะคะ ในการขึ้นศาลนี้ที่ Virginia Fairfax Courthouse นั่นเองค่ะ These petitions include one to sack Aquaman 2 producer Peter Safran for not firing Heard. เฮ้ย เรื่องใหญ่แล้วว่า การล่าลายเซ็นครั้งนี้นะคะ ก็ได้รวมไปถึงการที่ขอให้ไล่ผู้ผลิตหนัง Aquaman ตอนที่2เนี่ยฮะปีเตอร์ซาฟรันนั้นให้ไล่คนนี้ออกซะ ในฐานะที่เขาไม่ไล่แอมเบอร์เฮิร์ดออกนะคะทำไมเก็บไว้ทำไมเอาผู้หญิงคนนี้เข้ามาแสดงในภาค 2 ประมาณนี้ Depp is suing Heard for 50 million over a 2018 op-ed in the Washington Post, in which she implied the Pirates of the Caribbean actor had abused her over the course of their relationship.
เดปเนี่ยได้ฟ้อง Amber Heard เป็นเงินจำนวน 50 ล้านดอลลาร์ อยากรู้ว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่คูณ 32 เข้าไปนะคะ เหตุผลที่ฟ้องนะคะ ก็ในเรื่องของ Amber Heard เนี่ยไปทำเส้นไว้ตอนปี 2018 ไปทำอะไร ก็ไปลงบทความให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ The Washington Post ซึ่ง Amber Heard นั้นก็ได้พูดเป็นนัยยะนัยยะว่าดารานำชายที่อยู่ในหนัง Pirates of the Caribbean คนนี้นะได้ทำร้ายเธอในช่วงที่คบหากัน Depp resigned from the franchise, which was recently released, with Mads Mikkelsen taking over the role at the request of Warner Brothers after Depp lost a libel case against The Sun over a 2018 article that called him a wife beater นะคะดังนั้นเดปทำอะไรไม่ได้ก็ต้องถูกถอนตัวออกจากหนังเรื่องนี้ ซึ่งใครมาแสดงแทนได้แมตต์ไมเคิลสันนะคะได้รับบทแทนเองค่ะ ซึ่ง Warner Brothers นั้นขอไม่ให้เอาเดปมาแสดงหลังจากที่เดปเองนั้นนะคะ แพ้คดีความในปี 2018 กับหนังสือพิมพ์ The Sun นั่นเองค่ะแพ้คดีความนะคะ ดังนั้นในเมื่อแพ้คดีความคุณก็เป็นคนผิด เมื่อเป็นคนผิด Warner Brothers ก็ไม่เก็บคุณไว้ไงก็เลยถอนคุณออกจากหนังเรื่องนี้ โอ้เสียไหมอาชีพเสียไปเลยนะคะ ซึ่งมากไปกว่านั้นนะคะ The Sun น่ะเรียกจอห์นนี่เดปว่า wife beater ก็คือคนที่ทุบตีภรรยาเขาให้สมญานามกันแบบนี้เลยนะคะตอนนั้นชื่อเสียงเสียงานเสียนะคะ ก็เลยเป็นการ comeback ของจอห์นนี่เดปที่จะมาเอาคืนนะคะ ว่าโอ้เสียหายเราต้องเรื่องของกอบกู้ชื่อเสียง อยากจะเอาความจริงมาพิสูจน์ว่ากันไปเป็นข้อๆเลยหลังจากที่แอมเบอร์เฮิร์ดกล่าวหาเขามีข้ออะไรบ้าง 1 2 3 4 5 เขาก็มาแย้งกันพร้อมทั้งนำหลักฐานโกยมาทั้งหมดนะคะนั่นก็เลยเป็นมหากาพย์ที่น่าติดตามมากเลยอะถ้าเกิดไหวก็ไปพร้อมครูนะคะ Heard previously condemned the campaign to have her removed from the film. หลังจากที่มีแคมเปญล่าลายเซ็นกันนะคะแอมเบอร์เฮิร์ดอยู่ได้ปะแอมเบอร์เฮิร์ดร้อนค่ะแอมเบอร์เฮิร์ดบอกหืมฉัน condemned condemn ก็คือประณามแอมเบอร์เฮิร์ดออกมาประณามแคมเปญล่าลายเซ็นที่จะให้หล่อนออกจากหนังเรื่องนี้ In a statement at the time, she had said, "Paid rumors and paid campaigns on social media don't dictate because they have no basis in reality." ในประโยคหนึ่งนะคะ หล่อนได้ออกมาพูดก็คือว่าข่าวลือที่ถูกจ้างกันมา แล้วก็การสร้างแคมเปญที่ถูกจ้างจ่ายเงินกันมา ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียเกลื่อนไปต่างๆนั้น จะเอามาบงการชะตาของเธอไม่ได้นะ เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีฐานแห่งความจริงอยู่เลยนะเอาล่ะ เดี๋ยวไปดูต่อเลยใกล้จะหมดแล้วนะคะ After Depp's testimony, Heard is expected to take the stand to provide her account of the couple's tumultuous marriage.
หลังจากที่จอห์นนี่เดปป์ได้มาอธิบายหลักฐานแล้ว มันก็จะเป็นตาของ Amber Heard นะคะ ที่จะ take the stand หรือว่าจะออกมาพูด แล้วก็ให้หลักฐานในเรื่องของการแต่งงานในเคสนี้คือการแต่งงานที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเสียงดังนะคะ While James Franco and Elon Musk were among the names of Heard's potential witness list, The Independent last week received confirmation that neither the Tesla CEO nor the actor will take the stand. อ้าวทำไมมีเอลอน มัสก์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ แฟนเก่าก็มี ขณะที่เจมส์ฟรังโกแล้วก็เอลอน มัสก์ก็เป็นหนึ่งในชื่อของพยานของฝั่ง Amber Heard นะคะ ทางหนังสือพิมพ์ Independent ได้รับการ confirm มาแล้วว่าตกลงเอลอน มัสก์จะมาช่วยเป็นพยานกับ Amber Heard ไหม Neither หรือว่า neither ไม่มาทั้งสองคนนะคะ ไม่เป็นความจริง นั่นก็คือ CEO ของ Tesla แล้วก็ actor James Franco นั้นจะไม่ได้เข้ามาร่วมเป็นพยาน support Amber Heard นั่นเองค่ะ และนั่นก็คือการฝึกอ่านข่าวออนไลน์นักเรียนข่าวนี้นัวมาก ๆ เลย ได้ข้อคิดหลายอย่างนะ คนเนี่ยตอนที่รักกันอะไรมันก็หวานหอมนะคะ แต่พอทะเลาะหรือมีเรื่องบาดหมางกันทำร้ายกันในแบบที่เอาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วมาดูคลิปนี้พร้อมกันแล้ว get ไหมว่าเอ๊ะทำไมฝรั่งเขาบอกว่าเออนี่มันตลกมากเลยนะ
This was a document that you signed as part of your divorce proceedings, correct?
That's my signature indeed, yes.
Mr. Depp, that is your signature on the right, correct?
Yes, it is.
Dated August 15th, 2016, right?
That's what it says, yes.
This is you were, this is a document you signed,
ถามรอบสองรอบสามคำถามเดียวกัน
right?
For the third time, that is my signature, yes.
You go to paragraph 27, please.
รอบสามแล้วนะครับ อือหือ
And that was the document you signed in August of 2016, correct?
มาอีก
Is that the same one that I signed three times before? Yes, that's the fourth.
Yeah. Well, I wanted to make clear that you signed that in the summer of 2016.
You've made it clear. It essentially came down to this. Do you have a drinking problem, Johnny?
Objection calls for hearsay. What the doctors told him.
I'm not sure he's saying what the doctors told him.
I think that's what's about to be testified to.
If you can make that clear, I guess.
Let me ask you a different <laughs> question, Mr. Depp.
Let's let him object to another one.
สนุกอ่ะ ดูแล้วติดเด้อ
The accusations that she brought, I'm sorry, I was talking.
We'll just take a look at the next exhibit, Mr. Depp.
Is that all right?
You had answered my question. We'll take a look at the next exhibit.
Oh,
Thank you.
yeah. As long as you're happy, sir.